อ่า วันนี้นะคะ นิทานของครูต่ายนะคะ ชื่อเรื่องว่า ถ้าผมเป็นหมาบ้านอื่น เอ๊ะเจ้าหมาน้อยจะไปเป็นหมาบ้านใครบ้างนะ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานด้วยกันเลยนะคะอืมวันหนึ่งขณะที่ผมเดินเล่นไปเรื่อยๆ ก็เห็นใครไม่รู้เดินมาจากทางนู้น หน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะครับ ผมจึงเรียกว่าเจ้าหมี เจ้าหมีพูดกับผมว่า เจ้าหมาไปเป็นหมาบ้านฉันไหม ถ้าไปเป็นหมาบ้านฉันนะ เจ้าจะได้ออกกำลังกายกับฉันทุกวัน และจะได้เป็นหมาที่แข็งแรงสุขภาพดีไงล่ะ เอ๊ะ ถ้าผมไปเป็นหมาบ้านเจ้าหมี ทั้งเช้าและเย็นก็จะได้ออกกำลังกายด้วยนะ อ้าว หมาออกกำลังกาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หมีก็ออกกำลังกายเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อึ๊บ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลังจากนั้น
อืม
เมื่อเจ้าหมีเห็นว่าผมเริ่มมีกล้าม ก็คงจะพูดว่า มาสู้กันเถอะ เอ๊ะ อึ๊บ ยา ผมไม่อยากสู้กับหมีแล้ว
เรา อยู่ในห้องฟังนิทาน
เพราะฉะนั้นผมจึงปฏิเสธเจ้าหมีไป เจ้าหมีไม่ได้เสียดายเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกเสียดายยังไงก็ไม่รู้ เจ้าหมีบอกผมว่า แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย พอผมเดินต่อไป ก็เห็นใครไม่รู้เดินมาจากทางนู้น หน้าตาเป็นแบบนี้ละครับ ผมจึงเรียกว่าคุณจระเข้
จระเข
คุณจระเข้พูดกับผมว่า
้
หมอ ไปเป็นหมาบ้านฉันไหม ถ้าไปเป็นหมาบ้านฉันนะ จะมีนกมาทำความสะอาดฟันให้ทุกวัน เจ้าจะได้เป็นหมาที่มีฟันขาวสะอาดสดใส ฟันไม่ผุไงล่ะ เอ๊ะ ถ้าผมไปเป็นหมาบ้านคุณจระเข้ ทั้งเช้าและเย็น ได้เวลาแปรงฟันแล้ว หมาแปรงฟัน หนึ่ง สอง สาม สี่ จระเข้แปรงฟัน
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นกทำความสะอาดฟัน
ดูด้านล่าง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และแล้วหลังจากนั้น ผมอาจจะเผลอกลืนนกที่กำลังทำความสะอาดฟันผมเข้าไป และถูกคุณจระเข้โกรธเอา ผมคงต้องแปรงฟันให้คุณจระเข้แทนเจ้านกแน่ๆ จระเข้แปรงฟัน และแล้วหลังจากนั้น ผมอาจจะถูกคุณจระเข้งับเข้าไปเลยก็ได้ ผมไม่อยากแปรงฟันให้คุณจระเข้แล้ว เพราะฉะนั้นผมจึงปฏิเสธคุณจระเข้ไป คุณจระเข้ไม่ได้เสียดายเลย แต่ผมรู้สึกเสียดายมาก บายบาย แล้วเจอกันใหม่นะเจ้าหมา พอผมเดินต่อไป ก็มีใครไม่รู้เดินมาทางนู้น เดินมาอีกนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ละครับ เรียวเฮคุงนั่นเอง มุซาชิ ไปไหนมา ฉันเป็นห่วงนะรู้ไหม ผมจึงบอกว่า ผมเกือบจะไปเป็นหมาบ้านเจ้าหมีแล้ว เรียวเฮคุงก็กอดผมแล้วพูดว่า ถ้าเจ้าเป็นหมาบ้านหมี ในช่วงที่เจ้าหมีจำศีลในฤดูหนาว เจ้าก็ต้องไปอยู่ในถ้ำหมีด้วย แล้วพอถึงฤดูใบไม้ผลิ เจ้าหมีก็จะงัวเงียตื่นขึ้นมา และเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าเป็นอาหาร แล้วเผลอกินเข้าไปแน่ๆ ผมคิดว่าดีแล้ว
หนูด้วยนะ
ที่ไม่ได้เป็นหมาบ้านเจ้าหมี หลังจากนั้นผมก็บอกว่า ผมเกือบจะไปเป็นหมาบ้านคุณจระเข้แล้ว เรียวเฮคุงก็พูดกับผมอย่างอ่อนโยนว่า ถ้าเจ้าไปเป็นหมาบ้านจระเข้ ก็ต้องอยู่ในน้ำและโผล่แค่ตากับจมูก แล้วอยู่นิ่งๆ รอคอยเหยื่อมา บางครั้งก็ต้องดำน้ำ ดำลงไปในน้ำ คุณจระเข้ที่หิวโซอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าเป็นปลา แล้วเผลอกินเข้าไปแน่ๆ ผมคิดว่าดีแล้วที่ไม่ได้ไปเป็นหมาบ้านคุณจระเข้
อาทิตย์ทำให้นอน
พอกลับมาที่บ้าน ก็มีข้าวอร่อยๆให้กิน มีเบาะให้นอนเหมือนเคย ผมคิดว่าดีจริงๆที่ได้เป็นหมาบ้านเรียวเฮคุง แต่ว่าระหว่างที่เคลิ้มหลับไปอยู่นั้น ก็คิดขึ้นมาอีกแล้วว่า ถ้าผมเป็นหมาบ้านอื่นจะเป็นยังไงนะ นิทานของครูต่ายก็จบแล้วนะคะ อ่า นิทานของครูต่ายจบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เจ้าหมาเดินทางไปเจอใครบ้างคะเด็กๆ
เจอจระเข้
เจอจระเข้แล้วเจอใครอีก
เจอหมี
เจอหมี ไปเจอหมี หมีชวนหมาไปอยู่บ้านเพื่อจะให้หมาทำอะไรนะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเก่งมาก แล้วคุณจระเข้ล่ะคะ ชวนหมาไปอยู่บ้าน แล้วหมาจะได้ทำอะไรคะ
ฝัน
เออ แปรงฟันทุกวันไหมคะ ฟันจะได้สะอาด ที่บ้านของเด็กๆล่ะคะ เลี้ยงสัตว์อะไรบ้างเอ่ย อ้าวโจเซฟโจเซฟเลี้ยงไหม
หนูเลี้ยงแมวค่ะ
โจเซฟมีสัตว์เลี้ยงไหมลูก
หมา
โจเซฟมีหมาเหรอครับ ชื่ออะไรลูก หมาของโจเซฟชื่ออะไร มีไหม
พี่ปิ้ง
โอ้ เห็นไหม หมาน่ารักใช่ไหม
พี่ป้อง
ค่ะ อ่ะต้นข้าวจ๋า ต้นข้าวมีสัตว์เลี้ยงไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี อ่ะข้าวอุ่นจ๋า ข้าวอุ่นมีสัตว์เลี้ยงไหมคะ
มีค่ะ
มี มีตัวอะไรลูก
มีค่ะ
แมวชื่ออะไรคะ มีชื่อไหม มีชื่อให้น้อง
ห้องเอง
อ๋อ
ห้องเอง
แมวของข้าวอุ่นน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย อ้าวเลโก้จ๋า เลโก้มีสัตว์เลี้ยงไหมครับ
มี
เลโก้เลี้ยงอะไรครับ
ครับ
เลี้ยง
เลี้ยงอะไรลูก
เรียก
อ๋อชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร มีชื่อไหม
มีชื่อไหม มี บอก
<laughs> ชื่ออะไรลูก
ชื่อแจ
โอ้ ยอดเยี่ยมเลย อานาวา บ้านนาวามีสัตว์เลี้ยงไหมคะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยใช่ไหมลูก
มาจะซื้อมาซื้อค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ่ะเอเปกบ้านเอเปกมีสัตว์เลี้ยงไหมครับ
ปีครับ
มี มีอะไรครับ
มาครับ
อะไรนะลูก
มาครับ
ชื่ออะไรลูก
มีไข่ต้มแล้วก็หัวใจแล้วก็ กระดูกครับ
โอ้โหชื่อไข่ต้มน่ากินจังเลย ดื้อไหมหมาของเอเปกดื้อไหมครับ
ดื้อมากอ่ะดื้อเหมือนในเป็ดเลยอ่ะ
ดื้อมากเลยเหรอ แอนดรอยนะจ๊ะแอนดรอยบ้านแอนดรอยมีสัตว์เลี้ยงไหมลูก
มี
แอนดรอยเลี้ยงอะไรครับ
หมา
หมาชื่ออะไรลูก
ไอหมี
อ๋อน่ารักไหมครับ
เด็ก นิทานแสนสนุก
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยเห็นไหมคะบ้านของเด็กๆแต่ละบ้านนะคะบางบ้านก็มีสัตว์เลี้ยงบางบ้านก็ไม่มีบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะเราก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีนะคะอย่าไปแกสัตว์เลี้ยงของเราเห็นไหมมีอาหารก็แบ่งให้ มีอาหารให้สัตว์เลี้ยงเหมือนเรียวเฮคุงนะคะรักน้องหมามากๆเลยน้องหมาก็รักเรียวเฮคุงมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะครูต่ายก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันใหม่จ้าในตอนเช้าอันนิทานของครูต่ายหมดแล้วนะคะ
ไปที่บ้านใหม่นะครับ
เราจะกลับมาเจอกันอะไรนะลูกเอเปก
พรุ่งนี้เป็กต้องกลับบ้าน บ้าน
เดี๋ยวมา
พ่อไอเป็กอะครับ
ครับ
วันนี้เป็กอยู่ลำปางครับ
โอ้โหไปเที่ยวลำปางเหรอครับ
ใช่แต่พรุ่งนี้เป็กต้องกลับแล้วอะ
ครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเจอกันใหม่นะจ๊ะ
เย้
วันนี้นะคะมีแค่นี้ขอบคุณค่ะมาขอบคุณค่ะกันหน่อยค่ะ นิทานจบแล้วขอบคุณค่ะอ่า
ขอบคุณค่ะ
จ้าบ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ค่ะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ